สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม และลูกศิษย์ลูกหาผม วันนี้ก็ได้เวลามาแสดงธรรมเพราะวันนี้จะมีปลดล็อกหนึ่งคน มาจากนครนะฮะ พาน้องสาวมาเมื่อวานนี้ ปีที่แล้วนี่ผมเคยช่วยเขา แล้วก็พรุ่งนี้มีอีกคนนึงติดต่อมา2 วันซ้อนนะฮะ ก่อนจะแต่นอนนี้เขายังมาไม่ถึงก่อนจะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ทำคลิปเลย ได้อรรถรสดี <coughs> วันนี้ก่อนอื่นผมมีเรื่องเล่า อาจจะไม่เข้าหูใครหลายๆคนนะฮะ แต่นี่คือสไตล์ของผมนะฮะคือการเล่าเรื่องบางอย่างให้คน รู้ว่าอะไรคืออะไร เราจะได้ไม่หลง คนที่อยู่ทางโลกจะได้มีกำลังใจที่จะปฏิบัติ คนที่บวชมานานแต่หาทางหลุดพ้นไม่เจอ ก็จะได้ เข้ามาหาอาจารย์วิทย์นะฮะที่บวชเป็นพระนานๆนะ แล้วก็ไปกองกันอยู่นั่น มันไม่ใช่สักอย่างนะฮะ ผมจะบอกและพระที่ประพฤติตนในทางหลุดพ้นก็อย่าหลุดไปกับคำพูดของผมนะฮะ เจริญปัญญาเจริญภาวนา เพราะผมสอนเรื่องการปรุงแต่งความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อย่าหลุดไปกับสิ่งนี้ ไอ้พวกที่ดีอยู่แล้วก็อย่าร้อนตัว อย่าคิดว่าตัวเองเสียสละบวชมันก็แดกข้าวชาวบ้านหมดนั่นแหละ แล้วก็ไปสร้างขยะโลกไอ้พวกเนี้ย ผมจะบอก ธรรมะที่พระพุทธเจ้าเผยแพร่ไม่ใช่การไปปฏิบัติหัวข้อแม่งเดิมเลย <laughs> แต่เป็นเรื่องของการเรียนรู้ภายในตัวเอง ฝึกฝน จนรู้กลไกของจิตใจตัวเองมันถึงจะเข้าสู่ความเป็นอิสระ นะฮะอิสระจากอะไรอิสระจาก ตัณหาและอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นฮะ ผมจึงบอกว่า มันจึงไม่เกี่ยวกับพระกับโยม บุญบาปนรกสวรรค์ <coughs> การสร้างวัตถุสถาน นะฮะการสะเดาะเคราะห์การดูดวงการ พิธีกรรมต่างๆอ่ะ เพราะฉะนั้นบวชหรือไม่บวชแม้กระทั่งศีล รวมทั้งข้อวัดปฏิบัตินี่เป็นเรื่องของนักบวชครับ นะครับนี่เป็นเรื่องของนักบวชและนั่นมันเป็นเรื่องปรุงแต่งสมมุติทั้งหมดเลย แต่ธรรมะจริงๆแก่นธรรมมันเหนือสมมุติ มันเป็นเรื่องว่าด้วย วิมุตติหลุดพ้นหลุดพ้นภายในเพราะฉะนั้น ตราบใดที่ยังหลงสมมุติ ก็ยังต้องหลงต่อไปฮะต้องสร้างกันต่อไปต้องไปเกิดกันต่อไปไปรับบุญรับบาปกันต่อไปนะครับ อันนี้ว่าของเรื่องคนที่ยังต้องการเกิดอีกแต่คนที่ต้องยัง ไม่อยากเกิดต้องมาทางผมเพราะผมสอนเรื่องภายในล้วนๆ มันเป็นเรื่องปรุงแต่งสมมุติแล้วยึดติด ส่วนผมสอนเรื่องความเป็นอิสระภายในคนไม่เข้าใจแก่นคำสอนก็ยึดติดในผ้าเหลืองฟังให้ดี คนที่ยังไม่เข้าใจในแก่นคำสอนก็จะยึดติดในผ้าเหลืองยึดติดในศีล นะฮะ พระธรรมวินัย นะครับคือกฎเกณฑ์ทั้งนั้นน่ะ คือคุณน่ะไม่ต้องยึดติดขนาดนั้นคุณแค่อยู่ในพระธรรมวินัย อย่างไม่คือเราเป็นผู้ขอข้าวเขากินน่ะอย่าคิดว่าตัวเองเสียสละนะฮะ พระบางตัวนี่แม่งเข้าใจว่าตัวเองเสียสละ นะฮะกินข้าวมื้อเดียว มาบวช หนีจากทางโลกแต่มึงก็แดกข้าวเหมือนเดิม นึกออกไหมมึงก็ต้องไปบิณฑบาตขอเขากิน แล้วมึงก็หลอกให้เขามาสร้าง กุฏิสร้างนู่นสร้างนี่เอาคนมาปฏิบัติมาสร้าง สถานที่ปฏิบัติกูบอกขยะโลก ธรรมะมันอยู่ที่ใจไม่ได้เกี่ยวกับวัตถุ อยากจะให้คนมาห้อมล้อมอยากจะเป็นพระพุทธเจ้าพวกมึงอ่ะไม่ได้สอนให้คนหลุดพ้นหรอกมันมี ขี้เกียจเอ่ยชื่อมันถ้าเอ่ยชื่อมันเนี่ย ไอ้ที่เนี่ย อย่างเงี้ยไปดูเหอะ นี่เป็นเรื่องของนักบวชนะครับ คนไม่เข้าใจแก่นคำสอนก็ยึดติดในผ้าเหลืองตัวตนของพระพุทธเจ้าอยากจะเป็นเหมือนท่านพวกที่บวชแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะสอนธรรมะให้คนหลุดพ้นได้ พวกนี้ชอบสร้างสถานที่ปฏิบัตินะฮะ เอาเงินไปเสียกับขยะโลก ผมจะบอกจะบวชหรือไม่บวชนั่นเป็นเรื่องของพวกมึงนะฮะ เพราะธรรมะมันไม่ได้เกี่ยวกับบวชหรือไม่บวช มันเป็นเรื่องภายในล้วนๆนะฮะ แต่เราถูกสอนกันมาแบบนี้ ถูกสอนให้เชื่อ กดข่มทางจิตวิญญาณโดยไม่มีเหตุมีผลให้เชื่อในเรื่องแบบนี้มานะครับพระพุทธเจ้าท่านเสรีนะฮะ ถ้าไม่ได้โฟกัสว่าเอ้ยมึงต้องบวชมึงต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะ อยู่ที่เจตนารมณ์ของคนนะฮะ ไม่ใช่ว่า อยู่ทางโลกจะไม่บรรลุธรรมไม่ได้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเพราะคุณเข้าใจผิดหมดเลยผมจะบอก เพราะฉะนั้นมึงอย่าคิดว่าคนที่เขาอยู่ทางโลกจะเข้าไปไม่ถึงแก่นธรรม ผมจะบอก ยุคนี้ โยมหลุดพ้นเยอะมากกว่าพระทำไมพระไม่ค่อยหลุดกันเพราะมีความเชื่อแบบผิดๆอยู่ ไปยึดติดในตัวพระพุทธเจ้าไปยึดติดในพระธรรมวินัยแต่ไม่เข้าไม่ถึงแก่นคำสอนพระเจ้า ไปเชื่อเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์อะไรมากมายที่เป็นพราหมณ์เข้ามาผสมนะฮะ ยังหลงเชื่อแบบผิดๆอยู่และยึดติดในกรอบจนไม่รู้ตัว ว่าตัวเองแบกมันไว้ ไอ้พวกไดโนเสาร์ผมจะบอก พวกความเชื่อผิดล้าหลังนะฮะ ก็มันคิดมันถึงเชื่อมันจำมันถึงเชื่อไงพระพุทธเจ้าสอนให้ออกจากตรงเนี้ย แม้กระทั่งความเป็นเราเนี่ยก็จำมาคิดเอา นะฮะมันจึงมีทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้จุดเดียวนี่คิดจุดเดียวนี่มีทั้งหมดเลย ผมจะบอกเพราะฉะนั้นทำยังไงอ่ะนี่แหละปัญหา ความสุขพอใจ ความทุกข์ไม่พอใจ มันก็เป็นเช่นนั้นเองแต่มันหลงเข้าไปในความคิดปรุงแต่งว่ามีเรา ความพอใจไม่พอใจ นั้นมันเป็นเพียงอาการของใจ แต่พอมันหลงเข้าไปในความคิดปรุงแต่งมันจึงตรงกันข้ามกลายเป็นอุปทานนะฮะ หัวข้อแต่ละข้อเนี่ย นะครับ และปัญญามันมีอยู่สองแบบแบบโลกียะก็คือ เข้าใจตามสมมุติอันนี้คือเรื่องปรุงแต่งนะฮะ เป็นเรื่องการดำเนินชีวิตการใช้เหตุใช้ผลในทางโลกการอยู่ร่วมกันแบบผาสุกนะครับ การแบ่งปันซึ่งกันและกันเนี่ย ตรงนี้ มันใช้ได้มันใช้ทางโลก แต่มันจะถูกพัฒนาขึ้นไปสู่ปัญญา แบบโลกุตระได้อีกแบบ คือ ปัญญาแบบโลกุตระเข้าใจเหนือสมมุติเหนือการปรุงแต่ง แค่สลับขั้วกันฮะ เมื่อไหร่คุณยึดมั่นในหลักการคุณก็จะกลายเป็นคนยึดติดคุณจะไม่มีวันอิสระ เพราะคุณได้ตั้งกฎเกณฑ์ขังตัวเองไว้กับความคิดความเชื่อเดิมๆกลับไปสู่ไอ้ไดโนเสาร์ใช่ไหมฮะ ผมจะบอก รู้อ่ะ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องรู้ รู้อะไรรู้ตัว จะบอกว่ารู้ตัวก็ไม่ใช่รู้อะไรก็ไม่รู้ นะฮะ แต่มันแฝงด้วย ปัญญาและสมาธิในนั้นนะครับรู้เนี่ยพูดง่ายๆก็คือตัวสติ ตัวมหาสติคำว่ารู้เนี่ยแต่มันต้องอาศัยกายนะฮะมันถึงจะรู้ได้ อาศัยกายเป็นฐานนะฮะอาศัยความว่างอาศัยตรงนู้นตรงนี้ไม่ได้อาศัยกายเป็นฐานก่อน จนมันกลายเป็นรู้ที่มันไม่ยึดถืออะไร ไม่ปรุงแต่งอะไรตรงนั้น มันเพียงรับรู้ตามสี่ขันธ์นะตามรูปเวทนาสัญญาสังขารรู้ตัวนี้ รู้นี้มันไม่มีภาษานะครับถ้าเกิดขึ้น ทีหลัง ภาษาไม่ใช่รู้นี้มันไม่มีภาษานะครับภาษาเกิดขึ้นทีหลังหลังจากการปรุงแต่งขึ้นทางความคิด และ มันจึงเกิดเป็นนายช่างขึ้นมา มันสร้างเร็วมาก ไอ้จากตัวปรุงแต่งเนี่ย ต้องเจอผมเท่านั้นจึงจะกระชากหน้ากากนายช่างออกมาได้ นะฮะไอ้ตัวปรุงแต่งนี่มันเกิดดับเร็วมากนะฮะความคิดเนี่ย บางคนบอกว่าไม่ทันความคิดสักที เห็นไม่ทันสักที <laughs> ก็มาบอกผม เมื่อไหร่มันเห็นความคิดยังไม่ทันนะอาจารย์ ก็มันทันอยู่ตอนมันรู้นะมันดับไปแล้วแต่เสือกไปคิดต่อว่าไม่ทัน เห็นไหม มันจึงไม่รู้ไง แท้จริงมันไม่มีอะไรผมบอก มันไม่เคยมีพระมีโยมมีมนุษย์มีสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขา มันเป็นรู้แน่ คือคนยังไม่ตายอ่ะฮะ เนี่ย มันรู้ คุณอย่าปฏิเสธนะว่า คุณจับเสื้อของคุณคุณไม่รู้คุณจับหูจับจมูกจับปากคุณไม่รู้ รู้ตัวนี้ไม่มีภาษาพูดภาษาบอกนะครับแต่เมื่อไหร่คุณใช้ภาษากับมันนั่นคือความคิด เริ่มแยกออกยัง แยกออกยัง แยกรู้กับคิดออกก่อนเขาเรียกว่าแยกรูปแยกนามนะครับ แยกด้วยอะไร แยกด้วยความเข้าใจ เข้าใจภายในกลไก แต่การที่จะแยกมันได้มันต้องเกิดความสงบก่อนมันถึงจะแยกรูปแยกนามได้ เพราะ มันเป็นเรื่องเหนือสมมุติมันใช้ภาษาไม่ได้ มันรู้ได้เฉพาะตน แล้วผู้รู้อย่างผมเนี่ยจะไปอธิบายให้รู้ตามเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นวางสมมุติออกไปก่อน วางสีเสื้อวางความเป็นวัดเป็นพระเป็นโยมเป็นบ้าบออะไรหรือศีลอะไรลงไปก่อนแล้วฟังผม ฟังให้มันสงบ ให้ใจมันสงบ แล้วรู้ตามคำพูดผมเขาเรียกว่าสมาธิ นะครับ เมื่อไหร่คุณเป็นสมาธิแล้วคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดมันจะค่อยแงะ ดวงปัญญาคุณเปิดดวงตาของคุณขึ้นแต่เมื่อไหร่คุณคิดตามคุณหาวิธีที่จะดับจระความคิดจะออกนั่นไม่มีทางฮะคุณต้องฟังผมเล่า แท้จริงมันไม่เคยมีอะไร เนี่ยมันมีแล้วมีอะไร ก็คือเหตุปัจจัยเราหายใจมันก็ไปรู้เลยใช่ไหม เวลาเราพูดเนี่ยมันก็รู้เลยใช่ไหมถ้าคุณรู้ตัวอยู่ นะครับ คำว่ารู้ตัวเนี่ยก็เป็นภาษาปรุงแต่งนะครับเนี่ย มันซ้อนและซ้อนและซ้อนอยู่อย่างเงี้ยการปรุงแต่งนะฮะมันสลับกับ สิ่งที่มันรู้อยู่นะฮะ นะครับ ในขณะที่มันรู้เนี่ยมันไม่มีภาษานะฮะแต่มันมีภาษาเกิดขึ้นในรู้น่ะ เพราะอะไรเพราะความปรุงแต่งมันเกิดขึ้นในความรู้สึกเฉยๆที่ไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันคืออะไรอย่างผมยกอย่างเงี้ยผมก็เนี่ยผมยังไม่ได้เกิดภาษายังไม่ได้คิดอะไรยังไม่ได้ปรุงแต่งอะไรผมก็รู้อยู่ <laughs> มีคนมาถามผมว่าเอ้าทำอะไรอันนี้ไง ผมเริ่มจะปรุงแต่งเขาเรียกว่าสังขารใช้สังขารก็คือ ยกมือไง ใช้สังขารก็ปรุงแต่งขึ้นมาพูดไงฮะ พูดเสร็จก็จบไงฮะจบมันก็ไปรู้เหมือนเดิม เห็นไหม แล้วคุณอยากจะเข้าใจอะไร คุณสงสัยอะไร คุณสงสัยความคิดของคุณทั้งนั้นแหละ <laughs> เห็นไหมคุณหาพระนิพพานหรือหาการหลุดพ้นคุณก็ปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อจะหามันคุณแล้วคุณก็มาบอกผมว่า อาจารย์ มันเห็นไม่ทันความคิดอ่ะมันรู้ไม่ทัน <laughs> ก็มันตามหลังความคิดทีละก้าวอ่ะคิดนำหน้าอยู่มันตามรู้มันรู้ตามความคิดอยู่มันไม่ได้รู้ก่อนคิดการรู้เจาะก่อนคิดเนี่ย ผมถึงบอกว่ามีผมคนเดียวเท่านั้นที่จะไปแยกให้ไปกระชาก นะครับเพราะคนทุกคนน่ะจะคิดแล้วรู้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 ทั้งนั้นเลย มันวนอยู่กับคิดกับรู้แหละ พอคิดแล้วก็ไม่รู้พอรู้แล้วก็ไม่คิดแล้วก็คิดว่า คิดอยู่ในรู้น่ะรู้อยู่ในคิดน่ะ มันไม่เกิดปัญญาสักที นะฮะ เพราะอะไร เพราะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจอะไรไม่เข้าใจว่ารู้กับคิดคิดกับรู้มันเป็นของมันเองแล้วไปเล่นกับมันมีเราหลงเข้าไป นะฮะอยากจะ เข้าไปเขาเรียกว่าตัณหาไงพอตัณหาก็คิดว่าเป็นนู่นเป็นนี่ แล้วก็คิดอยากจะละ นะฮะ พอละเสร็จก็ไม่รู้อีกก็ไม่เกิดปัญญาก็เกิดตัณหาไปรักษา รู้อีก ไปรักษาความรู้สึกเฉยๆว่างๆพอมีอะไรมากระทบก็พยายามละออกไป คิดแต่ไม่เห็นสังขารไม่เห็นตัวคิด นะฮะไม่เห็นตัวกระทำไม่เห็นตัวตัณหาตัวอุปทานไม่รู้เท่าทัน ก็ไปเอาออกพอออกเอาออกทีใจก็ฟูขึ้นมา พอใจฟูก็คิดว่าตัวเองรู้ถูก พ้นทุกข์ ต้องเป็นอริยะ พระอริยะนี่ท่านไม่มีความโกรธท่านละออกหมดเลยท่านอิสระ มึงจะอิสระได้ยังไงมึงไม่อิสระตลอดเวลาเพราะทุกอย่างมันไม่เที่ยงพุทธเจ้าบอกว่า เวลาอะไรมากระทบมันก็เกิดตามอายตนะตามแรงกระทบ ดีและไม่ดีมันก็เกิดอาการตามขันธ์นั่นแหละที่มันเป็นนั่นแหละ มันจะไม่อิสระได้ไง อิสระในขณะที่มันไม่มีอะไรกระทบนะครับ มันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะ ความเป็นอิสระนี่คือความไม่มีตัวตนนะฮะผมจะบอกมันดับอุปาทานขันธ์นะฮะไม่ได้กระทำอะไรภายในจิตแล้ว ผมจะบอกไม่มีการละการปล่อยการวาง มันถึงจะเข้าสู่ความเป็นอิสระถ้าตราบใดที่ยังไปละไปปล่อยไปวางอย่างนั้นมันไม่ถึงหรอกมันจะเอาดีมันอยากจะดีกว่าเขา ผมบอกว่าผมไม่ได้เป็นอะไรเลยเนี่ย ผมไม่เคยเป็นอะไรแล้วผมก็ใช้ชีวิตแบบ สบายสบายอ่ะข้างในผมไม่ยึดติด เท่านั้นเองนี่คือแก่นคำสอนที่พระพุทธเจ้าพูดประโยคเดียวกันตถตา ตถาคตความเป็นเช่นนั้นเอง เฮ้ยมึงห้ามไม่ได้นะเว้ย เฮ้ยมันเป็นของมันเนี่ยเราเข้าใจไม่แจ่มแจ้งเนี่ยมันก็มีตัณหาหรืออุปทานอยู่ในนั้นน่ะมีผู้อยากดี พอมีผู้อยากดีมันก็ไปสอนเนี่ยคนไปไม่ถึงจุดเนี่ยจุดแบบอาจารย์วิศสอนเนี่ย จุดอาจารย์วิศสอนเนี่ยมันมีสติสมบูรณ์ ไม่ต้องรักษาไม่ต้องละไม่ต้องวางอะไรนะฮะ มันเป็นธรรมชาติของมันไม่ต้องไปทำอะไรกับมันแค่เข้าใจแค่เขาเรียกว่าปัญญาและสมาธิเท่านั้นเอง สมาธิมันก็เป็นของมันเองเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่อาจารย์พูดขึ้นมามันเป็นเรื่องสมมุติเป็นเรื่องปรุงแต่งนะฮะ การสื่อสารชนิดพวกเนี้ย พูดไปอย่างเนี้ยเพื่อจะผมไม่ต้องการคำตอบจากคุณพวกคุณนะฮะผมไม่ต้องการให้คุณหาอะไรนะฮะ ผมแค่การที่คุณฟังฟังแล้วรู้ว่าเฮ้ยอาจารย์ปรุงแต่งออกมาพูดเนี่ย อาจารย์คิดนี่หว่า ไม่ได้คิดตอนนี้ไม่ได้คิด พูดออกมาเลยจากหัวใจเพราะอาจารย์เข้าใจมันทั้งหมดก็เลยไม่ต้องใช้ความคิด พูดออกมาจากความรู้แต่พวกคุณเนี่ยยังใช้ความคิดอยู่ถ้าพวกคุณยังไม่เข้าใจมันคุณจะต้องปรุงแต่งออกมานะฮะ แต่เมื่อไหร่คุณเข้าใจแจ้งตรงนั้นน่ะ มันอยู่เหนือการปรุงแต่งถึงมันปรุงแต่งออกมาพูดแต่มันไม่ยึดติด ในตัวนั้นเลยพูดแล้วก็แล้วไปนะฮะ จบ ตรงนี้แหละฮะมันถึงสอนกันไม่ได้นะฮะอาจารย์ถึงแค่เปิดปลดล็อกให้คนเปิดดวงปัญญาแล้วก็ฟังอาจารย์จนมันเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์พูดเข้าใจกลไกของตัวเองนะครับไม่ใช่เข้าใจคำพูดอาจารย์คำพูดอาจารย์เป็นตัวชูโรงเป็นตัวเทียบให้เราฟังสมมุติเขาสอน เขาพูดเรื่องว่าเฮ้ยมึงโทรศัพท์นะมึงกด1 2 3เนี่ยเราต้องทำเป็นนะฮะในขณะเขาสอนไม่ใช่ไปเข้าใจตามเขาสอนแล้วทำไม่เป็นไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะธรรมะก็เหมือนกันสิ่งที่ผมพูดบอกว่ามันคิดอะไรอยู่ใช่คุณก็รู้ตามแค่นี้ มันคือการเข้าใจตัวเองหูได้ยินแต่เข้าใจตัวเองผมบอกว่ามึงโกรธกูใช่ไหมเนี่ย มันก็รู้ว่าผมไม่ได้โกรธนะมันก็รู้ความรู้สึกตัวเองนะ นี่สอนแบบนี้ถ้ากำลังโกรธอยู่เนี่ย ผมรู้สึกไม่พอใจคำพูดของอาจารย์มันก็รู้นี่ไงสอนให้รู้ตัวเองคำพูดของผมเป็นเพียงสื่อ เป็นเพียงผู้บอกใบ้บอกทางนะครับ เพราะฉะนั้น คนต้องฟังผมไม่ต้องไปปฏิบัติบ้าบออะไรพวกมึงอะหลงปฏิบัติกูจะบอก ทุกวันเนี้ยนักบวชทั้งหลายที่ไปบวชเนี่ยหลงปฏิบัติกันหมดเลย คนที่เขารู้พอเขารู้ตรงนี้แล้วโอ้เขาวางการปฏิบัติหมดเลยแล้วเขาไม่เอาใครไปดองฮะ ไอ้คนพวกนี้อยากจะสร้างพอมีคนเข้ามานำหน้าถือตาโอ้อยากจะสร้างสำนักไอ้พวกพระกะโหลกกะลาพวกเนี้ยผมบอก อยากจะสร้างสถานที่ปฏิบัติทำเยอะแยะ ต้องซื้อที่ดินเยอะแยะมากมายผมบอกว่ากูซื้อแค่ที่อยู่อาศัย พอเพียง เงินที่เหลือ ส่วนแบ่งให้คนอื่นได้ทำบุญซื้อของไปให้ใครได้ นั่นคือเราแบ่งปัน นะครับ แต่ตอนนี้ผมยังขาดปัจจัยผมต้องทำตัวเองให้สมบูรณ์ก่อน นะครับ แล้วผม ก็จะช่วยคนในเรื่องของโลกนะฮะ ที่ลูกศิษย์มาหาผมเนี่ยมีข้าวมีน้ำมีปลากระป๋อง นะครับผมก็กองไว้เนี่ยผมก็ไปแจกคนนะฮะ เป็นอานิสงส์ ได้แบ่งปันคนอื่น นะครับ ผมต้องบอกว่าเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องสร้างหรอกถ้าคุณรู้ธรรมะจริงคุณจะไปสร้างทำไม สถานที่ปฏิบัติเยอะแยะให้เขาไปสร้างทำไมกุฏินึงก็หลายตังค์นะฮะไปซื้อที่ ไปกองอะไรไปบวชพระบวชชีกันอยู่นั่นสุดท้ายก็ไปเบียดเบียนชาวบ้านเขา ถูกไหม ถูกไหมผมถามว่าถูกไหมอย่าคุณบอกว่าคุณไม่เบียดเบียนเขานะคุณก็ไปบิณฑบาตให้เขาไปกองเอาบุญอยู่กับคุณนั่น ไปสร้างกุฏิไม่รู้เท่าไหร่ไปบริจาคที่มาเท่าไหร่ก็ไม่พอที่สงฆ์น่ะ เห็นไหมไอ้ สำนักสงฆ์เนี่ยเกิดขึ้นเต็มรอที่อยากจะเป็นวัดทั้งนั้นเลยมาก มากมายก่ายกองเลยฮะ แล้วก็เป็นแหล่งสร้างวัตถุมงคลอีกพวกหินอะไร เหล็กขี้เหล็กไหลขี้เหล็กเล็กตะกรุดอะไรเนี่ยผมบอกนะหากินกันอย่างเงี้ยพวกเนี้ย ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยฮะ ย่ำยีแก่นคำสอนพระพุทธเจ้าย่ำยีศาสดา ใช้คำสอนของศาสดาไม่เป็นแต่ไปอาศัยผ้าเหลืองของศาสดาหากิน อาศัยสีเสื้อของพระพุทธเจ้าอ่ะพูดง่ายๆคนพวกเนี้ย เทศโอ้เก่งเหลือเกิน แต่แม่งไม่สามารถช่วยใครหลุดพ้นได้เลยคนพวกเนี้ยเอาคนไปดองไปสร้าง ไอ้พระกะโหลกกะลาพวกเนี้ย ทางวนน่ะ ผมบอกเลย โอ้ยคุยได้เก่งหัวเราะกัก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  <laughs> ผมบอกเลย ลูกศิษย์ผมหลายคนเคยโทรไปหาแต่สุดท้ายต้องมาหาผม เพราะไม่มีคำตอบไหมฮะ แต่คุยเป็นนะฮะแต่เวลาเขาเข้าไปเนี่ยไม่มีวิธีการสอนอะไรเลย ให้ไปดูลมหายใจ ดูลมหายใจแล้วตัดความคิดละความคิดละไปอยู่กับลมหายใจไอ้คนพวกเนี้ยแล้วคิดว่าเป็นทางพ้นทุกข์ผมบอกพวกมึงน่ะมันหลงมันไม่เกิดปัญญา ไอ้การลมหายใจพุทธเจ้าเอาไว้พักจิตเป็นสมถะไม่ได้ทำให้เกิดปัญญามันแค่สงบ นะ สมาธิที่แท้จริงมึงต้องตื่นรู้มึงต้องรู้ตัวมึงต้องรู้ว่ามึงคิดอะไร มึงโกรธมึงไม่โกรธนี่มึงต้องรู้กายรู้ใจตัวเองมึงต้องวางเรื่องสมมุติภายนอกวางเรื่องสีเสื้อวางเรื่องศีล เข้ามาอยู่กับตัวเองรู้ตัวเองรู้กลไกว่าคิดอะไรวะทำไมกูไม่ทันความคิดเนี่ยกูก็คิดอีกแล้วเฮ้ย ฟังอาจารย์เหมือนจะเข้าใจ แล้วก็กูก็คิดอยู่เนี่ยทั้งวัน คิดกับรู้รู้กับคิดคิดกับรู้รู้กับคิดอยู่เนี่ยมันมีแค่นี้แหละ บางคนฟังผมจนเข้าใจทั้งหมดแล้วนะ แต่ก็อยากรู้ต่อไป ไม่วาง ห่วงรักษาตัวรู้ไว้ รักษาใจที่มันรู้เพราะมันอยากจะรู้อยากจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่อยากจะเก่งอยากจะดี ว่างั้นเถอะก็เหมือนพวกรักษาพระธรรมวินัยน่ะรักษาพระเหลืองรักษานักบวชน่ะ อยากจะบวชอยากจะเป็นคนที่ออกจากทางบ้านแต่ก็บิณฑบาตไปขอข้าวเขากิน มันต่างอะไรอ่ะ ถูกไหม อย่าบอกนะว่ามึงทำกับข้าวกิน <laughs> มึงต้องไปขอจากชาวบ้าน กูจะบอกให้ชาวบ้านเขาเข้าถึงธรรมมันเยอะแยะแล้วยุคเนี้ย ยุค 5G เนี่ย ผมช่วยคนหลุดพ้นมาเป็นร้อยผมจะบอก เนี่ยรูปลักษณ์อย่างผมเนี่ยมันต้องบวชไหม แสดงธรรมแบบเนี้ย ทำให้คนพ้นทุกข์อ่ะพ้นเกิดพ้นตายอ่ะ หยุดการแสวงหา เห็นไหมบางคนไม่บวชไม่ได้ปฏิบัติอะไรเลยมาหาผมอ่ะ เขาก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังหมดเขาชอบฟัง ฟังแต่เขาก็รู้กายรู้ใจนี่ไง เขาไม่ได้ถือศีลแบกศีลแบกอะไรไปเลยไม่ได้ไปปฏิบัติธรรมอะไรเลยแล้วก็หลุดพ้นได้ง่ายด้วยพวกเนี้ย เพราะมันไม่ได้จำอะไรเยอะแยะ ผมจะบอกมันวางสมมุติมันไม่ยึดติด ไอ้พวกยึดติดแต่ไม่ค่อยหลุดพ้นหรอกเพราะมันจำไว้เยอะ แล้วมันก็รักษา พอจำไว้แล้วอ่ะอาสวะทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นน่ะผมจะบอกเลยนะ มันไม่มีพระมีเจ้า ตรงเนี้ย ถ้าใครอยากต้องการไม่พ้นเกิดพ้นตายอ่ะมันคุณต้องวางเรื่องพวกนี้ออกไปก่อนสมมุติเรื่องพวกนี้ เรื่องความเชื่อเดิมๆพิธีกรรมทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องวางไปก่อนนะฮะ ไม่งั้นน่ะไม่มีทางคุณจะดูจิตใจตัวเอง ไม่เต็มร้อยนะฮะ เพราะมันมีสิ่งที่ดึงออกไป ผมสอนเรื่องข้างในล้วนๆนะฮะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมพูดขึ้นมาทั้งหมดผมพยายามเปิดให้คุณได้รู้ได้แยกแยะออกไม่ว่าเรื่องพระเรื่องโยม ผมพูดเพราะว่าถ้าผมไม่พูดอย่างเงี้ยเนี่ยคนมันก็ แยกแยะไม่เป็นฮะ ผมยังต้องพูดแม่งกระแทกไปแบบเนี้ย ใครหาว่าผมโจมตีพระผมไม่โจมตีนะพระดีก็มีพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่มีราคาคุยก็มีแต่ท่านยังไม่เข้าไม่ถึงธรรมแค่นั้นเอง เยอะแยะพวกที่ท่านเข้าถึงธรรมจริงๆท่านก็เงียบท่านก็เฉยไม่รู้จะสอนยังไงแล้วก็ท่านก็จะไม่สร้างท่านจะไม่เอาคนมาดองไว้ นะฮะ เพราะอะไร เพราะมันเป็นภาระ ท่านบวชไปแล้วท่านคิดว่าท่านสอนไม่ได้แล้วก็ไม่ทำเรื่องพวกนี้ มันจะเป็นวิบาก นะฮะ เดี๋ยวมันจะสุ่มเสี่ยงต่อการสร้างพอคนหลั่งไหลเข้ามาแล้วตัวเองก็สอนคนไม่ได้สอนคนไม่จบ แล้วก็ต้องไปสร้างสถานที่รองรับ เนี่ย เอาเงินแล้วสร้างเอาอะไรมาสร้างก็ต้องไปบอกบุญเขาเอาเงินเขามา สร้างกุฏิตรงนี้กุฏิตรงนี้ก็เป็นแหล่งมั่วสุมกิเลสนะสุดท้ายคนที่มาสร้างเนี่ย คนมีเงินหน่อยไอ้กุฏิฉันล็อกกุญแจไว้ เวลานั้นฉันจะมา มันเกิดเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นมากมายฮะ ยึดจองเป็นของกูเนี่ยมันไม่ได้สละจริงหรอกผมจะบอก ผมไม่ช่วยช่วยไปเรื่อยเนี่ย จนกว่าผมจะตาย ธรรมะไม่มีอะไรมากหรอกแต่พวกคุณไปยึดติดข้างนอกซะส่วนใหญ่เข้าไม่ถึงข้างในพอมาปฏิบัติข้างในก็ไปหลงรู้หลงคิดหลงรู้หลงคิดหลงรักษาอยู่แค่นั้นแหละผมจะบอกโอเค คลิปนี้แม่งวิจารณ์หมดละ เอาให้คนมันได้สติปัญญาขึ้นมาไอ้พวกที่มันเกลียดก็ให้มันเกลียดให้มันหนีไปไกล คนที่มีปัญญาก็แยกแยะออกจะได้รู้ว่า บางครั้งอาจารย์ก็พูดแรงบางครั้งอาจารย์พูดมีเหตุผลให้แยกแยะออกว่า ธรรมะในแนวผมมันต้องพูดอย่างนี้เพราะทุกวันนี้พระพุทธเจ้ามันเยอะ เนี่ยใครก็อ้างคำสอนพระพุทธเจ้าเต็มไปหมดเลย ถูกไหม แล้วก็กองกันอยู่นั่นน่ะ โอเคคลิปนี้จบแค่นี้ ใครจะเข้ามาหาอาจารย์วิทย์ก็ ทางไลน์ก็ได้ตามเบอร์โทร 0983418644 อ.อิสระเรื่องอาจารย์วิทย์สอนเรื่องภายในอย่างเดียว นะครับ แล้วก็รู้จักแบ่งปัน อาจารย์แค่นั้นนะเพราะไม่ได้เป็นพระไม่ได้เอาผ้าเหลืองไปหากินผมเอาแก่นคำสอนอย่างเดียว เพราะฉะนั้นตรงนี้มันถึงยาก จะทำให้คนศรัทธายาก นะฮะโอเคพูดเยอะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก็ ขอให้ทุกท่าน จงมีปัญญา แยกแยะให้ถูกเกิดการตื่นรู้ภายในเมื่อฟังอาจารย์วิทย์งั้นคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับสาธุครับสวัสดีครับ